ครับ
แฟนมวยคอมเมนต์มาครับเสี่ยโบ๊ท
ครับ
บอกว่า ตัดสินค้านสายตาเสี่ยโบ๊ทมองยังไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยติ๊บมวยไทยครับ ก็มีประเด็นดราม่าครับผู้ชิงแชมป์ True4U ครับ118ปอนด์เพชรไทยแลนด์กับพีระพัฒน์มวยเด็ด789 นะครับ แฟนมวยที่ดูอยู่ทางบ้านมองว่าเพชรไทยแลนด์น่าจะชนะนะครับ มองว่าทำได้ดีกว่า แต่ว่าทางที่เวทีนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นไปตามที่แฟนมวย หรือว่าคนที่ดูเวทีเนี่ยมองว่าทางด้านของพีระพัฒน์ชนะจริงนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรแต่ว่าหลังเกมแฟนมวยในโลกโซเชียลค่อนข้างระอุครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ ผมเองก็ได้ถามเสี่ยโบ๊ทถึงประเด็นที่ว่าแฟนมวยมองว่าเอ่อการตัดสินค้านสายตา เราไปฟังกันว่ามุมมองของเสี่ยโบ๊ทครับมีความเห็นอย่างไร รวมถึงไปฟังบทสัมภาษณ์ของพีระพัฒน์มวยเด็ด789ด้วยว่าเขารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้แชมป์ครั้งนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตเสี่ยโบ๊ทอีกครั้งครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้แชมป์แล้วพีระพัฒน์
ก็ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะนะครับแค่ก้าวแรกๆเท่านั้นเองของพีระพัฒน์เพราะว่าก็มาอยู่กี่ปีแล้วสามปีนะครับเพราะปีนี้ก็เพิ่งจะมหก
ครับ
ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับไฟต์เนี้ยเขาเขาตั้งใจซ้อมมาก ผมดูเขาตลอดแหละ แต่ก็ก็ดูซิว่าจะตั้งใจขนาดไหนก็ตั้งใจดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ชกได้อย่างที่ซ้อมมาที่เตรียมมาครับผมครับ
อืม อืมอืม ครับเอ่อโดยรวมเสี่ยโบ๊ทเป็นไงครับ ฟอร์มการชกวันนี้
ก็พอใจนะครับ พอใจถือว่าพัฒนาได้เร็วนะครับพัฒนาได้เร็วจากปีก่อนๆยังเป็นมวยธรรมดาธรรมดาอยู่เลยตอนนี้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ได้แล้วนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจแหละ
อืม ครับ อืม
เด็กคนหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนาะครับ
ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เสี่ยโบ๊ทอ่า ตั้งตั้งเป้าให้เขาชกเลยไหมครับร้อยสิบแปดเนี่ย
จริงๆเนี่ยเขาก่อนหน้านี้เขาต่อยอยู่ร้อยสิบห้าสิบหกแต่ว่าพอโควิดแล้วโตขึ้น
ครับ
นะครับก็ก็จริงๆก็น้ำหนักจริงๆก็สิบเจ็ดอะดีที่สุด
อ
นะครับสักืสิบเจ็ดกำลังสวยครับ
ม ครับ
ครับ
แฟนมวยคอมเมนต์มาครับเสี่ยโบ๊ท
ครับ
บอกว่า ตัดสินค้านสายตาเสี่ยโบ๊ทมองยังไงครับ
เหรอฮะ
น่าผมงงผมก็งงเหมือนกัน อ่านคอมเมนต์เพียบเลยครับบอกค้านสายตา
เหรอครับ อ๋อครับ ผมก็ไม่รู้ครับเพราะผมก็เป็นคนดูมวย ผมก็ไม่รู้ว่าแต่เขายกเสร็จเขาก็ยอมรับกันหมดนะ
อ่าเส มุมมุมมองเสี่ยโบ๊ทที่อยู่เวทีมองไงครับ
ยกสามได้ได้ชัดเจนยกสี่เนี่ยเป็นของที่เพชรไทยแลนด์
ครับ ครับ ชิงดำยกสุดท้าย
เออยกสี่ยกสี่ของเพชรไทยแลนด์แล้วก็ยกห้าก็เขาก็เตะได้อะผมก็ดูยกห้าก็ก็ชัดเจนจนเตะจนยอมเขาก็ยอมเองแต่ก็ก็แล้วแต่มุมมองนะครับก็ดูมวยดูให้มันกีฬาดูให้มันอย่าไป
ครับ อืม ครับ
อย่าไปอย่าไปเล่นเยอะเล่นเยอะก็พอแพ้มันก็จะเครียดอย่างนี้แหละอย่าไปเล่นเยอะเชื่อผมนี่ดูเออ
ครับ
เอออย่ามีอคติดูนะ
เสี่ยโบ๊ทวันนี้ทีมงานเพชรยินดีอาชีพน้องเท่าไหร่ครับ
เออเกียรติจีครับเกียรติจีอาชีพไปแสนนึงมั้ง
เท่าไหร่
แสนหนึ่งแสนนึงมั้ง
แสนหนึ่ง
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นโอเค ครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์น้องครับผม
ครับผมครับผมครับผมครับครับ
อ่ะพีระพัฒน์เป็นไงบ้างวันนี้น้อง
พอใจอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับต้อง
ยกสี่ก็ถือว่าเป็นยกที่เราค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะว่าเพชรไทยแลนด์ทำได้ดีมากยกสี่
ครับก็
ใช่ไหม
ครับก็สูสีครับ
สูสีเนาะยกสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเป็นไงบ้าง
ก็ จริงเหลี่ยมทีมไหมครับออกแข้งหนักๆครับ
อืมอืม เรามั่นใจตอนไหนอะน้อง
ก็ผมมั่นใจตั้งแต่ยกสามแล้วครับ
มาแต่ยกสามจังหวะไหนครับที่ทำให้มั่นใจ
ก็จังหวะไล่แขนคือเราแบบไม่ตกใจครับ
อืมจังหวะแรกแข็งก็แข็งกันเราเรามองว่าเราทำได้ดี
ครับ
แล้วแล้วก็คุมเกมได้
ครับผม
อืมอาชีพห้าหมื่นจากเสี่ยจี
ครับผม
มีอะไรจะพูดกับเสี่ยจีหน่อยไหมน้อง
ก็ขอบคุณเสียเสียจีครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ครับผมครับ
ครับผมพีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับก็นานาจิตังครับอยู่ที่มุมมองแหละครับ อย่างที่เสี่ยโบ๊ทพูดนะครับ ก็เสี่ยโบ๊ทบอกว่าที่เวทีก็ดูไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าแฟนมวยทางโลกออนไลน์ก็มองอีกมุมหนึ่งก็แล้วแต่มุมมองจะว่ากันไปครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของบทสัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทแล้วก็พีระพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับที่เป็นคู่ดราม่านะครับศึกมวยมันวันศุกร์คู่รองคู่ชิงแชมป์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสรุปประเด็นก็ตามนี้ครับเสี่ยโบ๊ทพูดแบบนี้นะครับ ก็คงต้องมาตามต่อว่าจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรพีระพัฒน์จะเจอกับใคร จะได้แก้มือกันหรือไม่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ.